เขาเลขพระอาจารย์ไหมเก้าหกศูนย์สี่แปด
โอเคเดี๋ยวจดจด
ครับครับครับเดี๋ยวจดเอาครับเดี๋ยวจดใส่สมุดเอาครับ
เดี๋ยวจดสมุดด้วย
ครับ เอาสีนะครับเนี่ยมีสองหางด้วยกันนะครับหางแรกจะเป็นเก้าหกศูนย์แล้วก็เก้าสี่ครับหางที่สองเก้าหกแล้วก็ศูนย์สี่แปดนี่ครับสังเกตศูนย์สี่แปดพร้อม
แต่อย่าลืมนะคะพระอาจารย์จุดธูปได้ศูนย์สี่แปดเลยนะคะ
นั่นนะครับ
ขออีกจักหน่อย
พระอาจารย์เคยศูนย์สี่แปดนะครับ
ขอจึ้งจักหน่อยนะครับ เก้าหกศูนย์เก้าสี่เก้าหกแล้วก็ศูนย์สี่แปดครับ
สังเกตตัวเดียวกันนะครับเก้าตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า ถึงกับลงซื้อนะครับ
อันที่เพิ่นเอามาเมื่อกี้ตัวโดไดก็ค่ะ
หางประทัดครับผม
แน่ ถ้ากันลืมเนาะ
เอาสองหางเลยไปเอาสองหางเลยไป
นี่สามหาง
แต่ว่าอันนี้อยู่ในงาน
อันนี้นี่ที่ดูครับ
เก้าหกศูนย์สี่แปด
ที่นะครับสวยงามมากครับเก้าหกแล้วก็ศูนย์สี่แปดแล้วก็เก้าหกศูนย์เก้าสี่ สังเกตสองตัวนะครับ เก้าหกเก้าหกคือกัน พิจารณาเบอร์นะครับเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดอันนี้เห็นไหม
เห็นชัดชัด
ชัดแล้วเนาะ
แล้วก็ ศูนย์สี่แปด
โอเคเดี๋ยวเราจะเขียนใส่สมุดเนาะค่ะเอาค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเขียนใส่สมุดให้
โอ้คือสั่นเลย เอาสิผ่าวิ่งเนี่ย ครับ สิผ่าวิ่งเนี่ย ครับได้เก้าหกศูนย์แล้วก็เก้าสี่นะครับครั้งแรกครั้งที่สองเป็นเก้าหกกับศูนย์ ศูนย์สี่แปดนะครับ ศูนย์สี่แปดกับตรงกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ได้จุดถูกกันเลยศูนย์สี่แปดด้วยกัน
ศูนย์สี่แปดบาท
ที่นี้ก็คือสี่ศูนย์แหละครับหนึ่งสี่ศูนย์กับสี่ศูนย์
อันนี้นี่ว่ามีที่ศูนย์สี่แปดที่ศูนย์นี่
เขียนเลยสี่ศูนย์เขียนเลย
สี่ศูนย์ลงลง
ครับเขียนเลยครับเขียนเลยแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ เดี๋ยวผมจะ
ครับที่วัดดงนาเพลินนะครับนะกำลังบวงสรวงอยู่พี่น้องนะ ไปเลยนะ
ตรงกันข้างวะล่ะตรงกันข้างอยู่ว่าโอ้ยเป็น ตรงกันขนาด
อ๋อ
ศูนย์สี่แปดแท่งตรงกันข้างแปดสี่หนึ่งยังมีอีกอยู่
อ่าบัดนี้เฮากลับมาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นะครับก็ที่สังเกตเห็น ได้ว่าชุดแรกนะครับเดี๋ยวที่อ่านชุดแรกให้ฟังกับมีศูนย์สี่แปดนะครับจดไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เลขหางประทัดนะครับเลขหางประทัดวัดดงนาเพลินงานบวงสรวงนะฮะ อ่าเพิ่นจุดประทัดทั้งเบิดทั้งม้วนน้ำกันสามชุดนะครับก็มีชุดแรกอ่ะศูนย์ สี่แปด อ่าศูนย์สี่แปดนี่ก็มาตรงครับเลขฝันอาจารย์นะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่นะครับยังที่ อ่าแอดได้บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ แล้วก็มาชุดที่สองนี่ก็คือเก้าหกศูนย์กับสี่เก้าสี่นะครับ อ่าแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือเจ็ดเจ็ดแปดกับสี่หนึ่งนะครับ ให้ว่าสี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่ละไปเอาแต่ตัวที่ตรงกันนี่ละวันต่อไป อ่าซึ่งแต่ละชุดติดสี่ทั้ง ให้สังเกตว่าอ่าประทัดสามชุดเนี่ยที่เพิ่นจุดเนี่ยติดสี่ทั้งเบิดนะครับเด้อ อ่าติดสี่ทั้งเบิดนะครับซึ่งเลขอาจารย์เพิ่นก็เน้นมาอยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับชุดแรกก็ติดสี่ก็คือศูนย์สี่แปดชุดที่สองก็ติดสี่คือสี่เก้านะครับสี่เก้าเป็นเลขสองตัว อ่าชุดที่สามก็ติดสี่อีกก็เป็นสี่หนึ่งนะครับอ่าเอาง่ายๆว่าก็คือสี่เพิ่นที่ให้เลขสี่นี่ละที่ อ่าผู้ใดมักเลขใดมาประกอบกันก็ว่ากันไปอีกที่หนึ่งครับพ่อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจะเฮากับสิมาเบิงต่อไปนะครับอันดับต่อไปนี่เพื่อนสิอ่าทำพิธีในรูปแบบใดต่อไปหรือที่มีตัวเลขตัวเบอร์ทั้งอ่าบ่ว่าสิเป็นน้องเบส อ่าบ่ว่าสิเป็น
ปู่ฤาษี ครับปู่ฤาษี
อ่าอ่าปูฤาษีอินดำแล้วก็แม่ไร่นะครับที่เป็นเลขตัวใดนะครับเดี๋ยวที่มีนำเสนอให้พ่อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ได้ชมกันอ่าตลอดงานนี่แหละครับพ่อพี่น้องครับชาร์จแบตไว้เต็มๆครับพ่อพี่น้องครับ
ครับแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อครับแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อ
อ่า อ่า
อ่ะโอเค แม่ผมช่วยนะเลขหางประทัดมาช่วยก่อน
โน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 เกียร์ระวังมันจับ ระวัง
อัน
ไอ้มาใช่ละเอามาเขียนให้ย่ายนะ
ครับบริเวณวัดนะพี่น้องเด้อมีบุญไงนะครับนะมีบุญไง เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะพี่น้องเนาะทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเลขพี่น้อง แอดจึงให้เบิ่งอีกรอบนะพี่น้องเนาะ อ่าเลขประทัดประมาณนี้ครับ เลขประทัดประมาณนี้พี่น้อง ที่เป็นจุดประทัดบวงสรวงเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่แค่นี้พี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะช่างช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ อ่า ผู้ไม่เข้ามาแล้วเด้ออย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน subscribe ไว้จะไม่ได้พลาดข่าวสาร จากทางช่องเนาะครับนะ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ธรรมดาครับเลขมีเขาไม่หลุดนะพี่น้องเด้ออันนี้มันตรงกันหลายนะเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาจะเบกขาเอา ดุลพินิจไฟมันครับก่อนที่ลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงนะพี่น้องเด้อ วัดดงนาเพลินมันก็มีงานนะพี่น้องเนาะ เป็นบุญพร้อมนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีการบวงสรวงพี่น้อง บวงสรวงขอตัวเด็ดตัวดีเนาะพี่น้องเนาะทางวัดเพิ่นกะ มีงานนะพี่น้อง คือเห็นในภาพเลยพี่น้องเอ้ยคน ลมลื่นดีพี่น้อง ไปตลาดตะลี่กับพ่อ ก็พ่อ หยิบใบจักใบสองใบพี่น้องอืม อืม เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชมอีกนะครับนะ
นั่นแหละนางน้อยย่างเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นเรียนไปทางไหนลงขั้วมันครับมันครับ ไปหารถแล้วพ่อ
โอ้เครื่องห้อนเลยว่าเครื่องห้อน
ฮ้อนแล้ววะ
ไปที่โอต่อไปเลยเหรอ
อ่า แม่ไล่ล่ำนะพี่น้อง
น้ำอยู่นี่เลย
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านโอย่อยอเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสงมาลามาลาย ถ้าไหวสักการวันทนัง องค์เจ้าผู้เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ฝากตาพีเป็นเพื่อนจดจำพระสัทธรรมสาวกศาสนา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าผู้ศรีสุโธยอดแห่งกลางงามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุทั่วมาลาทรงฤทธิ์ ไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมา อันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ดูมือนะคะ ดูมือนะคะ สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่งนะคะ
หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
เบิ่งมือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วครับ สี่หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ ขีดนะครับฝั่งขวาสี่แม่ไรครับริ้วหนึ่ง ฝั่งซ้ายครับสี่
พี่น้องเขาทางช่องโก้พารวยเด้อผู้ใดอยากอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะช่องนี้